นี่ค่ะ อ่อมหมูสามชั้นของแม่เหมียวใส่ผักรวมนะคะ ผักที่มีตามในตู้เย็นเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้กับข้าวหรือว่าอาหารอีสานแซ่บๆกินแล้วค่ะ การอยู่ต่างประเทศก็บ่ได้มีอุปสรรคหยังนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องขยันทำกินเองค่ะ แล้วก็เอามาดัดแปลงทำกินเอานะคะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้ชีวิตติดครัวอีกคือเก่าค่ะ แม่เหมียวพาเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกค่ะทำเมนูอาหารอีสานนะคะ อาหารอีสานในต่างแดนนะคะ หรือว่าครัวไทยในฟินแลนด์ของแม่เหมียวนี่ละค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวได้เมนูอ่อมหมูจ้ะอ่อมหมูสามชั้นค่ะ แม่เหมียวไปซื้อหมูสามชั้นมาค่ะแล้วก็มาได้เห็ดค่ะ ที่มีในตู้แล้วก็ได้ผักกะหล่ำแล้วก็นี่ก้านบวบนะคะ ที่เก็บไว้ตั้งแต่หน้าร้อนค่ะ มาเฮ็ดเมนูอ่อมหมูแซ่บๆกินคือเก่าตามสไตล์ของแม่เหมียวค่ะ ไปค่ะแม่เหมียวสิพาเพื่อนๆไปทำเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่เหมียวได้ต้มหม้อน้ำร้อนไว้อยู่ค่ะเฮาจะเอาเครื่องที่ตำไว้พริกข่า ตะไคร้แล้วก็อยู่นี่ละใบบักกูดไปลงหม้อเลยนะคะ ไปค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการทำอ่อมหมูเลยค่ะ จะได้กินเมนูอาหารอีสานแซ่บๆกับแม่เหมียวจ้า ตอนนี้หม้อที่แม่เหมียวตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะคะ เฮาเอาเครื่องลงเลยค่ะ เอาข่าตะไคร้ ใบบักกูดหรือพริกที่เฮาตำไว้ลงเลยค่ะ จากนั้นแม่เหมียวเอาหมูลงเลยนะคะ แม่เหมียวจะเอาหมูลงก่อน ให้หมูสุกก่อนเฮาค่อยจะมาเอาผักต่างๆลงตามลำดับค่ะ แม่เหมียวเอาหมูลงแล้วนะคะ เอาหมูลงแล้ว เดี๋ยวขอปิดฝาไว้แป๊บนึงก่อนค่ะ สักสิบนาทีเฮาค่อยมาเบิ่งกันนะคะ รอให้หมูสุกก่อนค่ะ ปิดฝาไว้แล้วอีกจักสิบนาทีมาเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ปิดฝาหม้อมานานพอสมควรละค่ะ เกินสิบนาทีละ มามาเบิ่งหมูกันค่ะ หมูได้สุกแล้วนะคะ หมูได้สุกแล้วอ่อมหมูมื้อนี้แม่เหมียวต้องการให้มันมีความเข้มข้นน้ำซุปเข้มข้นนะคะแม่เหมียวจะใส่ ข้าวคั่วลงไปค่ะ แล้วก็แล้วก็เพิ่มความหอมของอ่อมนะคะ ให้เป็นรสชาติของคนอีสานแท้ๆจ้ะ เพราะว่าแม่เหมียวจำได้ว่าสมัยเป็นเด็กน้อยแม่เหมียวไปนั่งเบิ่งแม่แล้วเฮ็ดกับข้าวเวลาเฮ็ดอ่อมจั่งซี้เพิ่นมักใส่ข้าวคั่ว แม่เหมียวก็เลยถามว่าเอ้าคือใส่ข้าวคั่วเพิ่นบอกว่ามันจั่งหอมแซ่บเพิ่นว่าค่ะ จากนั้นแม่เหมียวเอาเห็ดใส่เลยค่ะ เอาเห็ดใส่เลย เดี๋ยวแม่เหมียวขอปิดฝาอีกจักรอบก่อนนะคะ ให้เห็ดสุกก่อนค่ะเราจะมาเบิ่งกันค่ะ ปิดฝานานแล้วค่ะ มาเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ เห็ดได้สุกแล้วค่ะ เห็ดได้สุกแล้ว เมื่อกี้แม่เหมียวแอบไป เอาหอมพาหอมหัวใหญ่มาใส่น้ำหัวหนึ่งนะคะ แม่เหมียวอยากกินผักหลายๆค่ะ เอาผักลงไปเลยค่ะ เอากระหล่ำลงไปเลย เราก็เอาก้านบวบที่ มีอยู่ลงเลยค่ะ หอมลงไปเลยค่ะ จากนั้นแม่เหมียวจะปรุงเครื่องเลยนะคะ คือเก่าค่ะ แม่เหมียวใส่ชูรสช้อนหนึ่งนะคะ แม่เหมียวใส่น้ำปลาร้าน้ำนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดค่ะ เราใส่รสดีนิดนึงค่ะ จากนั้นก็คนค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ แม่เหมียวเป็นคนมักสดน้ำแม่เหมียวขอเติมน้ำนิดนึงค่ะ น้ำเมื่อกี้เป็นน้ำร้อนที่แม่เหมียว ใส่กาต้มน้ำต้มนะคะ มาใส่กับข้าวมันค่อยบ่เสียรสชาติค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถซิมได้แล้วนะคะ ซิม มาหามาซิมน้ำอ่อมกันค่ะ อืม แม่เหมียวมีความรู้สึกว่าอ่อมของแม่เหมียวสีเพิ่นบ่เข้มข้นแม่เหมียวใส่ ข้าวคั่วลงไปอีกช้อนหนึ่งค่ะ คนอีกคือเก่านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ อ่อมหมู ของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว แม่เหมียวบ่มักผักเละนะคะบ่มักผักเละจนเกินไปค่ะ พอดีแล้วกว่าเพิ่นจะเย็นจักหน่อยนี่ก็สิใส่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาปิดฝาหม้อไว้แป๊บนึงแล้วก็ปิดไฟแล้วไปหาถ้วยมาตักกันเลยค่ะ มาเบิ่งกันว่าอ่อมหมูแม่เหมียวเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ แม่เหมียวได้ถ้วยมาแล้ว มาเฮามาตักอ่อมกันเลยค่ะ ตักอ่อมใส่ถ้วยกันเลย เบิ่งหน่อยค่ะตาแซ่บบ่ นี่ค่ะ อ่อมหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็ได้เมนูอาหารอีสานแซ่บๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่อมหมูสามชั้นของแม่เหมียวใส่ผักรวมนะคะ ผักที่มีตามในตู้เย็นเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้กับข้าวหรือว่าอาหารอีสานแซ่บๆกินแล้วค่ะ การอยู่ต่างประเทศก็บ่ได้มีอุปสรรคหยังนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องขยันทำกินเองค่ะ แล้วก็เอามาดัดแปลงทำกินเอานะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีขายในห้างค่ะ เราก็เอามาดัดแปลงทำกินเอาเนาะ โดยเฉพาะแม่เหมียวนี่กินเป็นแต่อาหารอีสานค่ะ แม่เหมียวก็เอามาดัดแปลงทำกินแบบนี้ แล้วหน้าฮ้อนปลูกผักกินเอง แม่เหมียวก็เก็บผักไว้แบบนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้แม่เหมียวก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อๆไปของแม่เหมียวในเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวในเด้อจ้ากับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ ไปค่ะเข้าไปกินกันค่ะ เมนูอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักหลายๆจ้า